ค้านะครับเดี๋ยววันนี้
สวัสดีครับพี่น้องช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official ครับ
รอบต่อไปจะเป็นรางวัลพัดลมนะครับ พัด
อีหลามาซอยทางวัดครับ
เอาพัดลมครับน้องเอาพัดลมอีกครับ
ประมูลจักรยานแล้วก็
ถ้าลมเดี๋ยวอุ๋งอิงเอาให้เอารถอีกถ้าลมนี้เอาให้น้องโซเฟียวันนี้วัน
น้อง
เพลงอะไรนะที่ติดหนึ่งมาแรงน่ะเอาให้น้องประมูลหน่อย
เริ่มราคาที่เท่าไหร่ครับน้อง พัดลมนี่ครับ น้องจะเริ่มราคาที่เท่าไหร่นะครับ
800จ้ะ
มีไหมครับ800 บาทนะครับ 800บาทมันจะถึงราคาหรือไม่
เป็นรายการประมูลครับประมูลครับ
เอาดังขึ้นหน่อยลูกเอาดังขึ้นหน่อยลูกเริ่มต้นที่
500
เอา500 บาทครับพอประมาณนะครับเพราะว่าพอประมาณ500 บาทนะครับมีท่านใดจะเป็นกับ FC ของน้องโซเฟียครับ โซเฟียครับที่ติดตามเป็นกับ FC ของท่านนะครับ
คนหลายครับพี่น้อง
น้องหญิงร่วมทำบุญน้องโซเฟียร่วมทำบุญ500
คนเยอะ
บาทมีใครจะเป็นผู้ตัวแทนนะครับ500
เดี๋ยวมาเอากล้องเข้าไปครับ
บาทครับ500 บาทผมมีใครครับ500 บาทครับมีไหม ใครกันใครใครที่เรื่องของมีครับ500 500 501นะถ้าไม่มีใครเสียปากกินก็เปิดครับพัดลมตรงนี้ครับการที่ไพ่เลิกกันผมมีไพ่เสียตัวกับคนเห็นเลิก502มีไหมครับมีไหม
เอาไหม
503โอเคครับนั่นคุณพี่ให้600ครับขอบพระคุณครับคุณพี่เอา601ครับ601 602
อีหลามาซอยครับวัดครับ
603ขอบคุณพี่ครับ 600 บาทนะครับขอบพระคุณ FC นะครับ
ตอนนี้กำลัง ประมูลพัดลมครับ ประมูลพัดลมครับ
แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผมน้องโซเฟีย
เป็นรางวัลเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านร่วมประมูลนะครับไม่เข้าใครออกใครนะครับจะเข้าวัด ที่บ้านโดดนะครับเราจะร่วมด้วยช่วยกันเพื่อร่วมบำรุงพุทธศาสนาของเรานะครับที่วัดบ้านโดด ขอบพระคุณน้องโซเฟียเป็นอย่างยิ่งนะครับ FC ของท่านขอบพระคุณมากๆขอบพระคุณมากๆนะครับเอาสินค้าต่อไปครับขออีก2 รางวัลนะครับเพราะว่าจะเสียเวลากัน
ขออนุญาตรางวัลเดียวนะครับเพราะว่าครับผมทางโน้นรอแล้วครับขอหนึ่งรางวัลนะ
เสียเวลา เอาจักรยานเลยครับเอาจักรยานเลยรางวัลใหญ่นะครับ
เอาอุ๋งอิงเต็มที่เธอ
รางวัลนี้นะการจากนะครับที่มาร่วมบริจาคนะครับน้องอุ๋งอิง เริ่มต้นนะครับน้องเป็นผู้เริ่มต้นให้นะครับ เอาอย่าทำให้ใครเป็น ขันตำไก่เอียวเลยขันตำเป็นเอียวเลย ขันตำไก่เอียวเลยขันตำขันสูงกับหกโมเมนต์ตัวแมนก่อนแค่นี้ก็ตัวไม่เป็นหรอวะ เอาราคาเท่าไหร่ครับน้อง
เปิดราคาที่900ค่ะ
900 บาทครับสวยงามครับเรนนี้สวยงามมากๆครับ900 บาทจากแกนคันนี้มูลค่าที่ท้องตลาดนะครับ900ไม่ได้ขายเลยถ้าได้1,000นะครับ FC ของเรา
1,000 เลยนะคะขอบคุณค่ะ
1,000 นะครับ1,000 1,100ครับ1,100มาแล้ว1,300ครับตอนนี้1,300ครับท่าน มีครับพี่น้องมีครับพี่น้องต้องการจักรยานมีปั่นครับไปให้ไปหน้าครับ เอาโม่ไปเอาว่าได้ครับจักรยานคันนี้ครับปั่นเงี้ยปั่นเร็วเร็วไม่ครับปั่นสาบ่ให้ไปเรื่อยครับน้ำหนัก185 กิโลครับยางสุดแก่
1,400 ค่ะ
1,400 ครับ1,400ครับมาแล้ว1,400นะครับ1,400 1,400 1 1,402น้องอีก1,402ฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นได้ครับ1,500ครับ 1,500 มาแล้วครับ1,500นะครับ1,500
1,500ค่ะขอบคุณค่ะ
1
เจ้าเดิมมาอีกแล้ว
1,502
เจ้าเดิมอีกแล้ว
มีไหมครับมีไหมครับมีไหมครับซาซาครับขั้นที่สามซาซา
สองนิดๆค่ะ
อีก2 นาที1,502ครับ1,502อยู่ครับทางไม่แล้วครับมาเลยแล้วครับ1,600 1,601นะครับ1,601ได้แล้วครับเริ่มมาแล้วครับ
เอาละพี่น้องเขียนกันแล้ว
1,602ซาซาใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆ 1,602คืนครับสองคืนครับสองคน
ประมูลจักรยานครับ
สองนิดๆค่ะ
สองนิดสองใหม่ๆนะครับ1,602เกือบแล้วเกือบแล้วมีไหมครับมีไหม
มีบ่ค่ะมีบ่ค่ะ
ครับ1,603ครับโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณน้องนะครับที่มาร่วมประมูลสินค้าประมูลกำลังของเรานะครับ นะครับเป็นอะไร
ตัวเองเอาไปแล้ว
ปีของท่านนะครับขอบคุณมากๆครับ
เจ้าเดิม หาพ่อที่เรา
รางวัลถึงมันจะเล็กจะน้อยนะครับแต่ทุกบาททุกสตางค์ของท่านที่ร่วมประมูลในวันนี้เราจะ
เรื่องนี้ก็บ่ต้องปั่นแอนโอ้บ่ต้องขี่รถเก๋งเรื่องนี้ขี่ไปปั่นจักรยานค่ะ
ขี่จักรยานเรือขี่จักรยานเรือ มาแล้วเราจะขี่รถเก๋งในเรื่องว่าต้องกินยังไม่ขี่จักรยานเรือนั่นกันไปนะครับ
เอกเอาสองคันเลยครับบ่าวเอกครับ
ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง
ค่ะ
ถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปครับท่านผู้ใหญ่ท่านผู้ใหญ่ท่านสทท่านอะไรมอบนะครับเพื่อจะได้เป็นขวัญกำลังใจขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่งครับและก็ขอขอบพระคุณน้องอุ๋งอิ๋งน้องลานะครับน้องลานะครับน้องลาชาวศรีสะเกษของเรานะครับซุปเปอร์สตาร์ของจังหวัดศรีสะเกษอะไรอะไรก็ดีที่ศรีสะเกษนะครับนี่คือคนศรีสะเกษที่สร้างชื่อเสียงนะครับ ไหน โอนจ่ายนะครับโอนจ่ายได้ครับได้เลย ของพระอาจารย์ได้เลยของพระอาจารย์ได้เลย ครับอะไรอะไรก็คนศรีสะเกษอะไรอะไรก็ดีที่ศรีสะเกษน้องอุ๋งอิ๋งคนศรีสะเกษครับซุปเปอร์สตาร์ที่นำพานะครับจังหวัดศรีสะเกษของเราครับได้สร้างชื่อเสียงให้พี่น้องทั่วโลกในหูจักคนศรีสะเกษนี่นะครับพี่น้องคนดีเขาต้องยกย่องคนดีเขาต้องชมเชยนะครับ เขาต้องยกย่องความดีของเพิ่นนะครับพี่น้องตัวเล็กแต่ความสามารถเป็นเลิศนะครับตัวเล็กแต่ใจใหญ่ฝีมือท่านนะครับประทับใจ ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเด้อ เป็นไร ไอ้ท่านสสผู้จัดการคนเราจะเรียนหมออย่าลืมหมอเรื่องวันนี้ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณพี่น้องท่านมาอยากถ่ายรูปครับน้องอิงกันอย่าลืมด้วยครับการถ่ายแล้วกันผมเสียตังค์บานไปดูนี่แหละ
เป็นบ่าวเอกเอาจักรยานสองคันเลยพี่น้อง
มา
เดี๋ยวให้
เดี๋ยวเราก็ไปบริจาคคือ
สท
หายเลยครับผม
เก่าครับ
เดี๋ยวให้มอบก่อนเดี๋ยวเราก็จะ
เดี๋ยวขึ้นว่าผมมาเราต้องเอาไปบริจาคอีกครับบ่าวเอกครับเราใจบุญครับ
ทำพิธีตรงนี้นะครับ ครับท่านก็ โอ้พี่น้องนะครับภูมิใจครับน้องสาวหลานหลานหลานสาวหลานห้องนะครับพี่น้อง
สทนะเด็กถือบัตรไว้ก่อนเดี๋ยวกำลังนับตังค์อยู่
เมืองศรีสะเกษของเรานะครับแฟนคลับแน่นหนาข้าง
กำลังนับตังค์อยู่
บ่าวเอกครับประมูลเอาไปแจกต่อ
อ๋อครับครับหลวงปู่อาจารย์กันมาเนี่ยน้องครับอาจารย์บริจาคให้ดีเพราะว่าอาจารย์เขาเอาไปวันที่สอง
เอาละครับขอบคุณ
หลวงปู่แล้วมั่นใจแห้งแรงมั่นใจแห้ง
รับครับเอารับเลยครับรับเลยครับรับเลยรับเลย
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณอาจารย์ยิ่งยืดนะครับ บุญกุศลครั้งนี้นะครับขอให้ชื่อเสียงของท่านเจริญรุ่งเรืองไปหนาให้มีแฟนคลับ FC หลายๆนะครับเนาะ
บันทึกภาพเสร็จนะครับ
ดังเป็นท็อป
บันทึกภาพเสร็จยัง
แห่งซุปเปอร์สตาร์อีกครั้งหนึ่งครับคนที่ต่อไปครับนับหนึ่งจาก
ขอบคุณ โอ้อิงครับคุณโออิงเชิญเลยครับเชิญข้างหน้าครับเชิญข้างหน้าเลย
นับหนึ่งนะครับขอบคุณหลายครับ เดินหน้าวิธีเดินหน้าวิธีครับขอดิเซนครับขอดิเซน ขอดิเซนคันบ่เอาก็บอกผมเด้อผมจะเอาไปดอกว่า ขอดิเซนครับขอดิเซนขั้นตอนต่อไปครับผม
ครับอีหลา
เอา
อันบ่เอาจะไปผมพูดเนาะเอาไว้ดีกันเนาะ
ต่อไปเป็น หมอลำลำบวงสรวงครับ
เดี๋ยว
ครับผม
สุมา
ครับผม
เดี๋ยวนี้จะทำพิธีรำบวงสรวงก่อนนะครับบวงสรวงก่อนนะ
ครับครับทำพิธีก่อนนะครับหลังจากที่จะไปว่ากันครับ
เอาสท เดี๋ยวจะรำบวงสรวงมอบหน้าที่ไม้ตรงนี้ให้ รำศักดิ์สิทธิ์นะครับ เอาไม้ให้หมอลำด้วย
ครับ
ไม้
ครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับช่องป๋าโก้ ลำเพลิน Official ครับขอบคุณทุกการติดตามครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อสิบ่พลาดคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ